แดงดำดำแดงชัดเจนนะครับดำแดงแดงดำชัดเจน ฝ่าย ตัวดำนี่ดุกด้างท้องลายพายสุวรรณนะครับหรือว่าลายเสือ ฝ่ายโคเนตรหนองเสือสุโขทัยนะครับพบกับฝ่ายแดงแดงน้อยยอดนำชัยขวัญใจหนองสโหนนะครับ ตอนแรกมาต่อหัวนะครับตอนแรกมาต่อหัว นี่กลับมาต่อหัวแล้วครับ เบียดมาต่อหัวแล้วคนนี้ชิงกันสี่หมื่นนะครับชิงกันสี่หมื่น เดิมพันน้อยแต่ว่าได้เสียกัน หลักล้านนะครับวัวได้เล่นวัว ได้บังได้ออกตัวครับ เฮ้ยแดงนี่เขาดีนะแดงเขาดีดำ จุกไปแดงไอ้ดำจุกไป ดำจุกไปดำจุกไป ดำจุกไป ไกลรั่วนะครับไกลรั่วไกลรั่วไกลรั่ว ตัวแดงนี่เขาแคบ เขาแคบเขาถึงก้อนนะครับ ตัวดำนี่เขากว้างๆ นี่ แดงจี้ไป ยังหัวตรงครับกลับมาหัวตรงหัวตรง เขาดีกว่านะครับตัวแดงเอ้ยดำนั้นมา คู่สุดท้ายของรอบแรกนะครับแล้วรอบสองนี่มีอีก เจ็ดคู่นะครับมีอีกเจ็ดคู่ชน ดำต่อห้าหนึ่ง ดำต่อห้าหนึ่งดำต่อห้าหนึ่ง เธอหัวเธอเข้ากันอยู่กลางสนามครับ ห้าหนึ่งห้าหนึ่ง ราคาอยู่ดำนะครับราคาอยู่ดำตลอด ดำเข้าไป ดำกดไว้นะครับดำกดไว้ เอ้ยดำเข้าไป เขาดีนะครับตัวแดงนี่เขาดี ตัวแดงเขาดีนะครับตัวแดงเขาดี ห้าหนึ่งห้าหนึ่งห้าหนึ่งเฮ้ย วันนี้นี่พลิกไปเอ้ยเอ้ย โดนไปยอดมีหยุดหยุดนะครับตัวแดงมีถอยนะครับตัวแดงถอยแดงถอยแดงถอย ดำเข้าไปดำเข้าข้างดำเข้าข้างดำเข้าข้าง ดำจะถอยได้ก่อน ดำจะถอยได้ก่อน แดงจะเลิกเลยไหม แดงจะเลิกเลยก่อน ดำจุกไว้ครับดำจุกไว้ ดำอยู่ข้างนะครับดำอยู่ข้าง ดำจุกไว้ดำจุกไว้ ดำจุกไว้ ดำยกไป รั่ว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 ยังบอกไปครับเอ้าไปแล้วไปแล้วครับ ดำได้ไหมเดียวดำได้ไหมเดียว ดำได้ไหมเดียวดำได้ไหมเดียว สามนาทีครับสามนาที มาแล้วครับ หัวมดนะครับรอบแรกนะครับรอบแรกจบละคู่ที่เจ็ดนะครับคู่ที่เจ็ด อ้าวดำชนะเลยครับดำชนะเลย